The journey continues.
กับสวัสดีท่านผู้ชม YouTube ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้กับผมฟันเกมเมอร์ วันนี้เรามาต่อกันกับ touhou สิบสี่จุดห้า urban legend in Limbo กันนะครับแลมบ้ากัน ก็ยังเรายังคงอยู่กับภาคตำนานเมืองกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็หลังจาก part ที่แล้วเราก็ทำการเล่นเรมูเปิดบทบทเปิดแล้วก็มาริสะสต็อกในเรื่องของมาริสะกันไปนะครับ มาถัดไปจะเป็นในเรื่องของคาเซนอิบาราคินะครับ มาตัวละครจากภาคมังงะเซียนสาวมาเล่นในภาคนี้กันนะครับ ก็นางน่าจะเป็นสาย strength นะครับดูจากท่าทาง ก็จะมี spell สามตัวให้เลือก ก็จะมีอ่า warp ก็จะมียัน warp ยันมังกรแล้วก็ยันเหยี่ยวนะครับ อ่า <coughs> ก็ทั้งสามสายจะมีทางด้านของพลัง อันแรกนี่จะเป็น balance นะครับ อันที่สองอันที่สองเนี่ยจะเป็นจะเน้นไปทางด้าน speed แล้วก็อันที่สามจะเป็นอ่า range feature อ่า น่าจะเน้นความเร็วนะครับ ซึ่งค่าใช้ค่าคอร์สน้อย ซึ่งอ่าผมขอลดระดับมาที่ระดับ hard แล้วกันนะ เพราะว่าผมจะได้ไม่ต้องมานั่งกดดันตัวเองเกินไปอะนะ มา เราเอาสายไหนดี เอาเอ่ออันนี้แล้วกันนะ อันสาม มาลุยกันเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาก <coughs> ตอนนี้เราอยู่ที่ศาลเจ้าฮาคุรินะครับ อ่า ฉันเห็นแล้ว ก็ตอนที่เธอไป So where you come to that ก็เหมือนมีใครบางคนนี่หายไปใช่ไหมล่ะ <coughs> บางทีมันอาจจะเป็นความฝันหรืออะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้นะ อ่าสวัสดีครับเรมุ อ่ายังไงก็ตามเถอะว่าแต่โอคัตบอลไปไหนซะแล้วล่ะ อ่า นี่ฉันนี่คิดว่าฉันขโมยมาจากเธอแล้วก็มาริสาหรือไงล่ะนะ ตอนนี้ฉันจำได้ก็มันเหมือนก็จะหายไปแล้วนะ ฉันก็คิดว่าฉันอาจจะเก็บสะสมมันไว้ตั้งเจ็ดแน่เฮ้ยอย่าเก็บสะสมไว้ Just behave yourself for right now please now is not good time อ่ะอะเออในยังไงก็ตามเถอะฉันจะทำการเก็บโอคัตบอลให้ปลอดภัยไว้ก่อนแล้วกันนะ มา เราไฟกับรีโมทกันหน่อยนะครับ โอ้ยโหนี่ขนาดแค่ระดับ hard เนี่ย บอลแมงไล่ตบรัวๆเลย เฮ้ย มาแต่ตัวคาเซนนี่ผมก็ไม่เคยเล่นมามาก่อนนะ อาจจะแบบทำให้การควบคุมนี่ดูค่อนข้างลำบากหน่อยโอ้มาเรียกเสือมา มีเรียกมังกรมาด้วย เอ้ย เอ้ยอ่า มาใครจะต่อก่อน เอ้ยเชื่อ ต้องคุมวงในแพ้ โอ้ยแม่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หลบก่อนโอ้ย นี่บอทบอทมันถึกแฮะโอ้ย บอทกดดันกดหนักมากเลย มา เค โอ ไปแต่สเปลไม่ค่อยเยอะนะครับเลยยังพอสู้ได้หน่อย มานางก็กินจุ่มเหมือนกันนะครับกินทางอ่าไซใหม่แล้วก็ อ่าอะไรนะที่มันเหมือนแอปเปิลอะ แต่มันเหมือนเป็นลูกอะไร ลูกอะไรสักอย่างเนี่ยแหละนะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน มาคาเซนก็ไปทำงานหนักเพิ่มเติมสักหน่อยนะครับ ก็ไปเยี่ยมที่เอ่อ ที่หลักที่ฐานของฐานของฝ่ายเซียนนะครับ ก็ที่ไหนสักแห่งหนึ่งอะนะที่ศาลเจ้าของฝั่งเซียน เออ เซียนภูเขางั้นเหรอมาทำอะไรที่นี่เนี่ย อะไรพามาพาเธอมาที่นี่เลยเนี่ย อ่าฉันมาตามหาใครบางคนอยู่นะ ว่าแต่ <coughs> นั่นมันโอคัส นั่นมันโอคัสบอลนั่นมันโอคัสออร่าใช่ไหมนั่น อ่า คุณ คุณไม่ได้เก็บสะสมพวกมันใช่ไหมเนี่ยใช่ไหมเนี่ยฮะ ก็ไม่ใช่อ่ะ ก็ดูเหมือนตอนนี้ฉันจะกำลังรวบรวมจานอยู่นะ ในการที่จะทำให้มันกลายเป็นอ่า อะไรสักอย่างหนึ่ง มาเอาเสือไปกินก่อนเลยแล้วกัน มาเอามังกรไป โอ้ยมา โอ้ยจานจานจาน โอ้ยเดี๋ยว เฮ้ยหลบก่อนหลบก่อนโอ้ยมา จะปาจานมันเหรอจ๊ะเออ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกดผิด มาค่อยหลบก่อน มาค่อยหลบมา มาใครลงมา อืม บอสปาจารัวๆเลยฮะ มาลองกันแล้วให้คุกวงใน อืม โอ้ย เดี๋ยว มาใครลงมา ระวังจานด้วยเอ้ย มา เค โอ ไป ตัวแตกไปเรียบร้อยฟุโตะ อ่ะ มา คาเซนก็เอาไส้กรอกมานั่งกินต่อนะครับ โอเคซัง อันก็โอเคซังยังอยู่ที่คลาสสิกต่อไปสินะ มามาทำงานเฉยเนอะ มาเราไปที่หมู่บ้านมนุษย์กันนะครับ ก็ ดูเหมือนว่าทุกคนตอนนี้กำลังน่าจะเริ่มสะสมบอลลูกบอลกันแล้วสินะ โอเคฉันต้องแน่ใจให้ได้ก่อนว่าแถวๆนี้จะไม่มีลูกบอลนะ บางทีฉันอาจจะมารวบรวมข้อมูลแถวนี้หน่อยก็ได้ อ่ะเราเจอกับโคโคโร่นะครับ เฮ้ย I am pretty อ่ะอะไรเนี่ย เออเดี๋ยวนะเธอก็ยังอ่า not perform form ถ้ายังไม่ได้กลับมาเป็นปกติงั้นเหรอ อ่าฉันถามคำถามอยู่เนี่ยว่าฉันฉันโอเคหรือเปล่าเนาะ อ่าก็ไม่ได้ดูแย่สักเท่าไหร่นี่นะ มาไปกับโคโคโร่กันต่อนะครับ โอ้ยเดี๋ยว อะไรโอเคนี่เป็นโอคัสบอลนะครับ โอ้ย มา มันต้องรอจังหวะตอนที่หนูแกเข้ามาโอ้ยแม่งเอ้ยโดนชน มา จังหวะนี้ละตบรัวๆครับ มา มาเราจังหวะก่อน โอ้ยแม่งไอ้ตัวชน มาหลบก่อนหลบก่อนเอ้ยมา มา spell เดียวนะครับ โอ้ อะไรเนี่ย มาเธอก็เทศลมนะครับ เออไอ้แค่ เออฉันก็ไม่อยากเชื่อเหมือนกันนะว่าเธอมีรูปพวกรูปบอลพวกนั้นด้วยเนี่ย เออฉันไม่ได้ พิตีแอดออ อืม มาเราก็มากลับมาที่ศาลเจ้าคาคุเระอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ไม่รู้ทำไมตอนนี้อ่า พื้นที่กลายเป็นแบบนี้อีกแล้วสงานละเนี่ยเอ่อดูเหมือนฉันพลาดอีกแล้วฮะ เอาละ Right after I cannot find Marisa anywhere. I turned out that she already gone. ก็ดูเหมือนว่าฉันคงไม่เจอมาริสาแล้วนะ ดูท่าทางเธอน่าจะไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วเหรอนะ ยังไงก็ตาม ฉันก็ยังไม่มีพวกลูกบอลพวกนั้นเลย นี่นะ เอลเดเซคอเลส พวกนั้นบอกว่าสะสมลูกบอลเจ็ดครบเจ็ดครั้งนี่เหมือนจะทำให้เกิดพลังงานอะไรบางอย่างนะ อ้าวสวัสดีมิมาโซ My what do you do we have here เธอมาทำอะไรที่นี่เนี่ย โอ้ยเดี๋ยวนะ โดนตัวเจอซะแล้วสิ มา มิมาโซนะครับ อ่า มาเราก็ลุยกันต่อเลยนะครับ มา เอาเสือไป โอ้ยเดี๋ยว โอ้ยเดี๋ยวโดนตีโดนตี อ๋อมา แบ็คแฮนด์ไปหนึ่งทีเอ้ย มา เอามือตีไปหนึ่งที ย่า <coughs> มา spell มา โอ้ย ยู เอฟ โอ ยู เอฟ โอ อืม รอของลูกเอมาอีกนะจ๊ะ เออ โอ้ยเดี๋ยวโดนตีหน่อยครับ บ้า มา เอาเสือโคร่งไป โอ้ยเดี๋ยว อืม หาจังหวะเข้ายากฮะเอ้ย เออ โอ้ยเดี๋ยว โอ้ยจะล่วงจะล่วง อืมบอสไปอืมอีฝ่ายนี่หลบไปหลบมาแฮะ มาลอง test spell หน่อยดิ โอ้ยเดี๋ยว โอ้ไม่มีฝูงเอเลี่ยนมาด้วยเว้ย โอเคแสดงว่าต้องเก็บโอคัสบอลสินะ โอ้ยมา เสร็จโจนอ่ะ เจ๊เจ๊ฟาดดิโอ้ย มาเก็บลูกบอลซะหน่อยแล้วกัน มาไปเก็บลูกบอลไป มา มา แซ่ไปหนึ่งที มาลูกบอลมาแล้วลบลบลบ ปาเป็นโปเกมอนเลยนะเจ๊เออ โอ้ยโอ้ย โอ้โดนหลายชุดเลยฮะ เอ้ยมา อ่ะ เค โอ ไปเกือบตาย โอ้ย มาคาเซนก็ทำการเทศลมอีกแล้วครับ ชีบ่นนะเนี่ยเจ๊แก อ๋อยังแพ้ก็ได้ ถ้าเธอช่วยเงียบหน่อยนะนะ ฉันก็คงไม่ต้องทำอะไรทางนั้นแหละนะ ฉันก็รู้สึกว่าฉันเหมือนเคยสัมผัส ฉันเหมือนรู้สึกคุ้นเคยกับบรรยากาศแบบนี้มาก่อนนะนะ มันเป็นลมของโลกภายนอกนี่นะ โยเธอเปิดหลุมหลุมนี่ใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวก่อนดิ กูยังไม่ได้ทำเชี่ยอะไรเลยนะเว้ย โอ้เลยเลย โอ้จริงเหรอ Not need to go defend them save them ฉันก็ฉันก็ทำตามกฎของเกนสุเคียนอยู่แหละนะ แต่ว่าฉันเองก็เป็นโยไคที่มาจากโลกภายนอกนะ มาเราไปเราลง เราลงรูไปดูโลกภายนอกกันเลยนะครับ มาเรามาอยู่ที่ตึกลาบางช่องช่องกันอีกแล้ว เอ่อสถานที่นี้นี่ฉันก็ไม่ค่อย ดูไม่ค่อย เป็นมิตรกับฉันเลยนะ เสื้อฉันก็เปื้อนหมดแล้วด้วยเนี่ยสิ ฉันควรรีบจะทำให้มันจบเร็วๆดีกว่าเนาะ อ่าวันดีเล่นกซุม อ่าเล่นอ่าวันดี อ่าวันดีซุมิเล่นโกซัง อ่าประธาน ว่าที่ประธานประธานชมรมผีสิงนะครับสิ่งลี้ลับ นะมีผู้คนที่ปินอยู่ในโลกภายนอกด้วยงั้นเหรอ อ่าฉันเห็นแล้วเธอเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังที่ส่งโอคัตบอลมาสินะ ฉันไม่อยากเชื่อเลยว่ามีคนพยายามจะเจาะกำแพงอ่าบาเรียของเกนโซเคียวด้วยเจ้าสิ่งนี้เนี่ย เธอต้องเป็นคนที่ไม่กลัวอะไรแน่ๆเลย อ่าฮะ ฉันเลยทำการสร้างประตูที่สามารถให้ทุกคนนี้เข้าออกได้ตามเข้าออกโลกนี้ได้ตามใจชอบอะเนอะ อ่า you even know that เธอก็รู้เยอะดีเนี่ยนะ เองเองเป็นใครฟะ Allow me introduce myself again เดี๋ยวนะ อีกครั้งหนึ่งเหรอ ก็ ไม่รู้ไปเจอกันตอนไหนนะ แต่ว่าทำไมถึงต้องพูดคำว่า again อีกรอบวะเนี่ย ฉันคือซูมิเลซูมิลิริโก อุซามิ อ่า เป็นนักศึกษาปีหนึ่งของชมรมประธานประธานชมรมอ่าสิ่งลี้ลับ อ่า หนูหนูใส่แว่นนะครับ เดี๋ยวนะ เป็น นั่นก็เป็นไปได้ไหมว่าเธอเป็นมนุษย์เนี่ย ไอ้เนี่ยไว้ฉันไม่เคยคิดมาก่อนนะว่าจะมีมนุษย์ที่จากโลกภายนอกพยายามจะพังกำแพงเกนโซเคียวเนี่ย เดี๋ยวนั้น เธอก็เข้าใจไม่ผิดหรอกว่าวันนี้ อย่าเข้าใจอ่าอย่าประมาทมนุษย์สิเออ One one can find just about anything by searching on the net เออ <laughs> ฉันแค่ทำการอ่ะค้นหาทุกสิ่งทุกอย่างโดยผ่านทางอินเทอร์เน็ตนะนะ อ่าฮะ อืมดูเหมือนว่าฉันจะมา ฉันจะมาเร็วก่อน ก่อนที่จะได้รับคำตอบจากมาริสาสินะ ฉันก็มาที่นี่เพื่อทำธุระอะไรบางอย่างนะแต่ Now that I'm in here I may well save ฉันก็จะมาที่นี่เพื่อเพื่อช่วยเหลือเกนโซเคียวให้พ้นจากวิกฤตเหมือนกัน วิกฤตเหมือนกัน เฮ้ยเดี๋ยวสิ I know all about Gensokyo Yokai you know ฉันรู้เรื่องเกี่ยวกับโยไคของเกนโซเคียวนะโอเค <coughs> เธอเขาแก้ไขปัญหา เธอแก้ไขปัญหาทั้งหมดของเธอด้วยพลังพลังล้วนๆเลยเนี่ยนะ มา เราก็ลุยกันเลยนะครับ มาลุยกันเลย มาวันนี้นุ ตบกันหนึ่งที มาเปิดก่อนได้เปรียบครับ เออ เออ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อืม ถ้าแต่ถ้าออกช้าไปหน่อยฮะคาเซนเนี่ย อ่ะ แต่เสียดายอย่างหนึ่งคือคาเซนออกท่าช้าไปหน่อย เออเดี๋ยวเรียกแมวน้ำมา แถมเจ๊แกเรียกแมวน้ำมาได้ด้วยฮะ เอ้ย ระวังป้าย ป้าย เราป้ายหยุดถนนนะจ๊ะ เอ้ยหลบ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  มันไอ้ท่านี้มันใช้ยังไงวะ โอ้ย โอ้ยลบอืม โอ้ยหนูแกคิมแคนด้ามาจมชนเราอีกฮะ มา เฮ้ยลบอ้วกแม่งเอ้ย โอ้ยแม่งเอ้ยหลบพลาดไปหน่อยฮะ มาใครเอาของมาย่อ ไอ้ย่อมาเอาแซะ เอามัมมี่มือมัมมี่ฟาดไปครับ มาสเปซต่อไป ระวังหินข้างบนด้วยเอ้ยเจ้า มาใครฟาดไป เฮ้ยระวังระวังของเอื้อ โหท่านี้หลบยากฮะเอ้ย โอ้ยแม่ง โอ้ยตัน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 โอ้ยเฉิด เอื้อเสียอะไรไปหนึ่งตัวเลยฮะ โอเคข้างล่างมีบอกพลังอยู่ฮะว่าจะใช้ตอนไหน มาให้ลงมาก่อน โอ้ยเดี๋ยว มา spell cancel ไป มาต่อไปน่าจะเป็น spell คัตบอลนะครับ มาเดี๋ยวหลบ มา spell เฟกเรียบร้อย มาหัวเราไปหนึ่งทีเออ โอ้ยบินเลย โอ้ spell เร็วเกิน โอ้ยกัดแตกแตกโอ้ยแม่งเอ้ย มา โอ้ไม่โอ้ยบิน เชยบิน มา มาเฮ้ยอีกนิดเดียวอ่า มา เค โอ ไปนะครับ มาก็ story end กันไปนะครับ เออ มาฉากจบเป็นยังไงมั่ง มาอ่านกันนะครับ ที่ศาลเจ้าฮาคุเระอ่ะ ก็นี่ก็เป็นนี่ก็สามวันมาแล้วนะครับ ตั้งแต่คาเซนีออกจาก พื้นที่ของโลกภายนอก อ่ะ ลูกแก้วที่กระจายออกไปทั่วเกนโซเคียตอนนี้ก็ แม้แต่รีโมทที่เคยไฟมา ที่เคยไฟ เงาสีดำนะมาก่อนนะครับ ทุกคนตอนนี้ก็เริ่มรู้สึกได้แล้วว่า มีข่าวลือของโอคัสนี่กระจายไปทั่วแล้วครับตอนนี้ ตอนนี้ผู้คนหลายๆผู้คนตอนนี้ก็เริ่มที่จะมองหาในการรวบรวม ในการรวบรวมอ่า อ่าโอคัสบอลเยอะๆนะครับ ในการใช้งานมัน อ่า <coughs> ฉัน I did finally get all the, the ball in this this time มาฉันรวบรวมบอลมาได้แล้ว ฉันบอกเธอไปใช่ไหมแล้ว ฉันบอกเธอไปแล้วใช่ไหมล่ะนะ ก็รวบรวม ว่าถ้าหากเรารวบรวมทั้งบอลทั้งหมดมาได้นี่ มันจะเป็นอันตรายนะ ใช่แต่ว่า but are not you anyway carry carry one เธอก็แบกอันหนึ่งเธอก็ถืออันหนึ่งไม่ใช่เหรอ เออ มันก็เหตุผลอะไรก็ได้นะ เธอไม่สามารถ เองก็ไม่สามารถที่จะจัดการมันได้ทั้งหมดด้วยตัวคนเดียวหรอกนะ So I not I not like I got the chat. เออ เธอมาสายนะ อ่า ผู้ อ่า เซียนคนนั้น ในโอกาสนี้แล้วก็ ฉันคงอาจจะไปคุยกับ ถ้าอาจจะไปรวบรวมใครสักคนหนึ่งมาสักหน่อยก็ได้ ขอโทษที่ให้รอนะ อ่ะ เธอมาสายนะ I have been wonder if you are ฉันก็คิด ฉันก็แอบคิดว่าเธอโดน โดนฆ่าไปแล้วหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะ I just ran into some trouble. ฉันก็ไปเจอเรื่องเขาจะไปเจอปัญหามาหน่อยนะ ตอนที่ฉันกำลังจะไปตรวจสอบ พื้นที่ข้างนอกมา <coughs> ฉันก็จัดการอ่าธุระของฉันเสร็จไปแล้วล่ะนะ Well, sorry about that, but I did keep watch over them for you. ฉันก็ดูพวกนั้น ให้แทนเธออยู่นะ มิมาโซก็ทำการชี้ไปที่ริมุแล้วก็มาริสะ ก็ อยากจะถามอะไรพวกนั้นหน่อยไหมล่ะ What you when you doing เธอไปทำอะไรที่โลกภายนอกงั้นเหรอ Let's see ฉันก็ไปฉันคิดว่าฉันไปเจอใครบางคน ฉันไปเจออะไรบางอย่างมา เออในจุดจบแล้วก็ มันก็เป็นอ่าอะไรที่ค่อนข้างเสียเวลาพอสมควรนะนะ มันก็ what a pain อ่าเห็นแล้ว <coughs> เธอไม่ ฉันก็ไม่ต้องการที่จะวาร์ปออกไปข้างนอกสักเท่าไหร่หรอกนะ ฉันก็ไม่ได้คิดจะถามว่าเธอกำลังวางแผนอะไรอยู่หน้าแต่ เธอจะไม่บอกอะไรหน่อยหรอว่าตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย คาเซนก็อธิบายว่าเกี่ยวกับ อ่าพลังความสามารถที่แท้จริงของโอคัตบอลนะครับ ว่าพวกมันนี่เป็นสิ่งที่ทำออก เป็นสิ่งที่ทำมาจากโลกภายนอกนะครับ เพื่อใช้ในการ เพื่อใช้ในการจัดการจัดการอ่าพังกำแพง การพัง พังกำแพงของเกนโซเคียวนะครับ ก็หลังจากที่เราทำการรวบรวมทั้งเจ็ดลูกได้สำเร็จเนี่ย เราก็จะสามารถมันจะทำการปาเราออกไปที่ โลกภายนอกนะครับ Editable some part แล้วก็สิ่งที่น่าน่ากังวลก็ที่สุดก็คือ เราไม่สามารถที่จะจัดการมันได้ด้วย ไม่สามารถจัดการพวกโอคัตบอลได้ด้วยตัวของเราเองนะครับ คาเซนก็บอกว่าเธอนี่ก็เหมือนจะซ่อน ซ่อนเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องของที่เธอไปเจอกับ มนุษย์จากโลกภายนอกนะครับ อ่า เธอก็ตัดสินใจที่ว่าสิ่งที่จะต้อง รู้นี่ เธอต้องแน่ใจให้ได้ว่า Note of the Text ว่ามีภัยอันตรายจากโลกภายนอกเข้ามานะครับ ถ้าผู้คนรู้เข้าแล้วก็ ผู้คนนี่อาจจะ มันอาจจะนำพาสงครามระหว่างอ่าโลกภายนอกเข้ามาก็ได้ อ่าครับกลายเป็นสงครามย่อมๆไปซะแล้ว มาก็กดข้ามกันกันไปนะครับ มาในเรื่องของคาเซนก็จบลงเป็นอันที่เรียบร้อยนะครับ แต่ว่าในเรื่องยังไม่จบสักเท่าไหร่นะครับ ก็ยังมีต่ออีกสักหน่อยหน่อยหนึ่งก็จะมีของคนอื่นเข้ามาเพิ่มแล้วตอนนี้ ก็จะมีเพิ่มเติมเข้ามาห้าคนได้แก่ อ่า อิจิเลน บิคุเลน แล้วก็ฟุโตะ มิโกะ แล้วก็มิมาโซะนะครับ ใน part ถัดไป มา สำหรับวันนี้ก็ผมฟันเกมเมอร์ขอทำการพักไว้เพียงพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน ไว้ค่อยมาต่อกันใหม่ใน part หน้านะครับ กับในเรื่องของ part สิบสี่จุดห้า สำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ กราบงามๆ